สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mystic Zodiac Whisper กระซิบจากดวงดาว วันนี้ถึงคิวของชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนครับ ก่อนจะเริ่มคำทำนาย อย่าลืมกด subscribe ช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และถ้าเห็นว่าคำทำนายนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนๆ และคนที่คุณรักกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปฟังคำทำนายของชาวราศีตุลกันครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ การเงินของชาวราศีตุลมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับ คุณอาจมีรายรับพิเศษเข้ามาจากการทำงานเสริม หรืองานที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะตัว บางคนมีเกณฑ์ได้รับเงินคืน หรือได้เคลียร์หนี้สินบางส่วนทำให้รู้สึกโล่งใจขึ้น แต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายเรื่องบ้าน เรื่องครอบครัว หรือของจำเป็นที่ต้องจัดการอยู่ ช่วงนี้ถ้าวางแผนใช้เงินให้เป็นระบบ คุณจะสามารถเก็บเงินได้มากกว่าที่คิดครับ การงานของชาวราศีตุลช่วงนี้ถือว่าไปในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการติดต่อ เจรจา การสร้างความสัมพันธ์ จะทำได้ราบรื่น ได้รับการยอมรับจากทั้งเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามอาจมีงานเร่งด่วน หรืองานแก้ไขเฉพาะหน้าเข้ามา ทำให้คุณต้องใช้พลังงานเยอะ และรู้สึกกดดันบ้าง แต่ถ้าใจเย็นและจัดการอย่างเป็นระบบ จะสามารถผ่านไปได้อย่างราบรื่นครับ สุขภาพของชาวราศีตุลในช่วงนี้ ต้องระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ หรืออาการหวัดเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจมากวนใจ รวมถึงความเหนื่อยล้าจากการพักผ่อนน้อย การดูแลตัวเองด้วยการนอนหลับให้เพียงพอ และทานอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยเสริมพลังให้แข็งแรงขึ้นครับ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น แม้จะมีช่วงที่หงุดหงิดเล็กน้อย แต่ก็สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ดี ส่วนคนโสด ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เจอคนใหม่ๆ ผ่านงานหรือกิจกรรมสังคม เขาอาจจะเข้ามาแบบค่อยๆไป แต่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจ และอยากเปิดโอกาสให้ลองสานต่อครับ ครึ่งเดือนหลัง กันยายน 2568 ของชาวราศีตุล ถือว่าเป็นช่วงที่ทั้งการเงินและการงานกำลังไปได้ดี การเงินเริ่มคล่องตัวขึ้น การงานมีคนให้การสนับสนุน สุขภาพต้องดูแลเรื่องการพักผ่อนและภูมิแพ้ ความรักก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นครับ นี่คือคำทำนายของชาวราศีตุล โดยกระซิบจากดวงดาว ขอให้ทุกท่านใช้พลังบวกนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่รออยู่ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ